สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาพูดกันถึงเรื่องของ การส่งออกผลไม้ไปต่างประเทศเนอะเนื่องจากว่า หุย มีถามเข้ามาเยอะมากเรื่องผลไม้นะคะทำให้ครูต้องแบบ <laughs> เดี๋ยวครูตอบก่อนละกันเนื่องจากว่าสิ่งที่ครูสอนมันก็จะมีอยู่หลายอย่างแต่ทุกอย่างล้วนเป็นการพัฒนาชีวิตทั้งสิ้นนะคะแล้วก็ด้วยความที่อาจจะพวกเราเห็นว่าเออครูน่าจะมีความรู้ในเรื่องการนำเข้าส่งออกเนี่ยก็เลยถามมาเยอะเลยเดี๋ยวขอฟังเสียงก่อนเดี๋ยวพูดไปไม่ได้ยินเสียงอีกแล้วอย่างเงี้ยมันจะยุ่งเพราะหลังๆนี่ครูไม่ได้ใช้ไมค์เลยนะไม่รู้ว่า โอเคหรือเปล่านะคะแต่ว่าครูก็มาย้อนฟังมันก็โอเคอยู่นะคือครูก็ไม่ค่อยได้ไปที่ห้องอัดไงตอนเนี้ย ก็คือมีเวลานิดนึงก็อยากเจอพวกเราเลยอ่ะโอเค เสียงชัดเจนดีนะคะ พอได้เนอะพอได้โอเคค่ะก็เนี่ยแหละเอ่อมีถามมาเยอะแล้วก็ครูก็จะบอกว่าไอ้ขั้นตอนส่งออกมันไม่ยากหรอกขอยืนยันอีกครั้งว่ามันไม่ยาก <laughs> มันง่ายมากแต่ที่มันยากอะก็คือ การที่จะหาลูกค้าการที่จะคุยกับลูกค้าให้ได้ฉะนั้นใครที่มีลูกค้าในมือแล้วครูว่ามันมันไม่ยากเลยแบบง่ายสุดๆที่จะส่งของออกไปเพราะว่ามีอะไรก็คือถามครูได้ไงครูอารีน่าก็สอนวิชานำเข้าส่งออกเป็นอย่างแรกๆเลยที่ครูสอนนะคะแล้วจากนั้นก็มีการสอนพัฒนาชีวิตอ่าสอนเรื่องการเลี้ยงลูกสอนเรื่องของฮวงจุ้ยก็เป็นวิชาที่ครูรู้ครูก็เอามาสอนหมดแหละ คือรู้อะไรก็สอนหมดเลยนะแล้วก็ใครที่มีคำถามเนี่ยก็ยินดีที่จะ ตอบให้อยู่แล้วนะซึ่งตอนนี้ครูก็รู้สึกแฮปปี้มากเพราะว่า มีหลายๆท่านน่ะคือ ก็ เอาสิ่งที่ครูสอนน่ะไปพัฒนาชีวิตพัฒนาร้านค้าเขาแล้วจากไม่มีลูกค้าเลยจากขายไม่ได้เลยก็คือ ขายได้ดีขึ้นดีขึ้นแล้วครูเชื่อว่าถ้าทำไปเรื่อยๆมีวินัยไม่ย่อท้อยังไงก็สำเร็จนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะดูว่า เออระหว่างทางมันเหนื่อยมันท้อแต่จริงๆแล้วทุกคนมันต้องเจอทุกคนก็ ต้องตื่นมาแปรงฟันล้างหน้าอาบน้ำถามว่ามันมีขี้เกียจไหมบางทีมันก็ขี้เกียจอะแต่ว่ามัน มันทำไปจนรู้สึกเหมือนกับว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องทำทุกวันเมื่อถึงวันที่เรารู้สึกว่าก็มันเป็นกิจวัตรมันก็จะไม่รู้สึกขี้เกียจอีกต่อไปเพราะมันชินแล้วมันเข้าใจแล้วว่าเออ คนเรามันต้องเป็นแบบนี้ฉะนั้นพอเราไม่ได้คิดว่ามันเป็นสาระสำคัญมันก็จะไม่เหนื่อยนะคะอ่ะ การไลฟ์ในห้องของครูมันก็จะมีข้อเสียนิดนึงคือไฟมันไม่ค่อยสว่างเท่านะเพราะว่า สอดแทรกเรื่องฮวงจุ้ยนิดนึงห้องนอนเนี่ยมันไม่ควรจะไปสว่างเป็นอะไรมากมายแต่มันก็ไม่ควรจะมืดนะมันก็ควรมองเห็นชัดเจนฉะนั้นเเดี๋ยวไว้ครูจะไปที่ห้องอัดครูละแต่ว่าตอนเนี้ยอยากเจอเราให้บ่อยที่สุดก็เลยทำให้ครู มาไลฟ์ในห้องส่วนตัวครูนะคะซึ่งอาจจะทำให้รู้สึกว่า มันมืดไปเปล่าครูหน้ามืดๆอะไรเงี้ยก็นิดนึงนะอาจจะ ไม่สว่างมากแต่ก็ เนื้อหาเต็มที่เหมือนเดิมเพราะว่าทุกทุกคลิปทุกการไลฟ์ที่ทำไปก็คือเต็มที่ตั้งใจให้ความรู้พวกเราตลอดนะคะฉะนั้นแล้วไม่ว่าจะที่ไหนอย่างไรบางทีครูไปเที่ยวครูเห็นวิวมันสวยหรือว่ามุมนี้เงียบหน่อยไม่ค่อยมีคนอ่าเสียงดังเนี่ยครูก็ จะไลฟ์เลยซึ่งก็ต้องขออภัยพวกเราที่ไม่ได้บอกกันล่วงหน้าบางทีก็แบบเอ้าครูไลฟ์แล้วก็ไม่บอกแล้วก็ มาเออ <laughs> มาถามทีหลังก็ตอบก็ตอบอยู่ดียังไงก็ตอบนะคะไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่า เป้าหมายที่มาเนี่ยก็คืออยากให้พวกเรา ได้ประโยชน์ที่สุดนะคะได้ พัฒนาชีวิตที่สุดนะอ่ะวันนี้มาพูดเรื่องของผลไม้ที่จะ ส่งออกกันอุ้ยดีใจมากเลยมีคนกดหัวใจมารัวๆ <laughs> ขอบคุณมากเลยนะคะก็เป็นกำลังใจให้ครูได้เอาความรู้มาเล่าให้พวกเราเนี่ยเรารู้เปล่าว่า ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะที่ผ่านมาคือทุเรียนเราก็ได้กินนะแต่รู้เปล่าว่าจริงๆอะส่งไปจีนเยอะมากมากขนาดไหนคือประชากรจีนเนี่ยมันเยอะสุดๆเรียกได้ว่าถ้าเราไปขายเขาได้มณฑลหนึ่งหรือจังหวัดหนึ่งเนี่ยนะมันก็เหมือนเราขายได้ประเทศไทยทั้งประเทศเลยอะแล้วทุเรียนไทยอะส่งไปที่เขาอะ อยู่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือเยอะมากนะเพราะว่าหูยประชากรเขาเยอะใช่ป่ะแล้วเราส่งทุเรียนไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุเรียนอันนี้พูดถึงผลไม้สด อ่ะผลไม้สดเลยนะทุเรียนอันดับหนึ่งแล้วมีวันหนึ่งครูก็ไปซื้อซาลาเปาด้วยความที่ครูก็ไม่ได้แบบทานเนื้ออะไรเงี้ยนะแล้วครูก็อยากกินซาลาเปาซาลาเปาที่เป็นมะพร้าวอ่อนไงเฮ้ยก็ไม่ <laughs> ก็ไม่ว่างสักแบบไม่ขายสักทีครูก็เลยถามว่าแบบเอ๊ะทำไมถึงไม่ขายเขาบอกว่า คือมะพร้าวอ่อนขาดตลาดครูก็เลยมาดูสถิติปรากฏว่ามะพร้าวอ่อนที่ขาดตลาดคือไปจีนไปจีน ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หมายความว่าจีนจีนเนี่ย นำเข้าผลไม้เนี่ยมีมะพร้าวอ่อนไทยอยู่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เยอะมากอ๋อถึงว่าฉันเลยไม่ได้กินมะพร้าวอ่อนสักที <laughs> ฉะนั้นอันนี้ที่ครูพูดอ่ะเออเราเห็นโอกาสอะไรไหมคะ ก็คนจีนมันเยอะแล้วเขาก็ชอบผลไม้ไทยแล้วคนไทยก็ส่งผลไม้ไปขายเขาเยอะใช่ไหมเฮ้ยฉะนั้นมันก็เป็นโอกาสดีที่ งั้นฉันก็เอาไปขายบ้างสิใช่ไหมในเมื่อมันมีคนกินขนาดนี้ก็ถ้าในคนไทยยังชอบแล้วในคนต่างประเทศอ่าเขาก็ชอบแล้วทำไมเราจะขายไม่ได้เออมันก็ติดอยู่นิดนึงอะค่ะครูคือไม่รู้ว่าจะเริ่มขายยังไงอืมเนี่ยที่ถามครูมาเยอะมากก็คือเรื่องนี้แหละว่าจะเริ่มขายยังไง ขั้นตอนมันไม่ยากนะก็คือปรึกษาครูได้เลยครูก็ยินดีที่จะบอก step by step ให้กับทุกคนไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรถามได้ฟรีๆครูยินดีส่งเสริมการส่งออกอยู่แล้วขอให้ได้เป็นกลไกเล็กๆอันนึงที่ให้พวกเราอ่ะได้มีรายได้ได้ส่งออกให้ประเทศมันแข็งแรงเพราะว่าถ้าครูมันนั่งอยู่แบบเออ คนอื่นเขาขายของไม่ได้แล้วครูขายครูจะไปขายใครอ่ะคุณไม่มีกำลังซื้อถูกไหมฉะนั้นถ้าทุกคนมันแข็งแรงเราก็จะได้แข็งแรงกันหมด และอ่ะมาอันที่สามอันที่สามก็คือลำไยสดสดนะทุกคนไม่ใช่แห้งลำไยสดแห้งอีกส่วนหนึ่งลำไยสดส่งไปจีนเยอะมากอันนี้พูดแค่แบบตลาดจีนนะ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทุเรียนนี่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มะพร้าวอ่อน ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ลำไย สิบสี่ ต่อไปอันดับสี่คือมังคุดมังคุด เก้าเปอร์เซ็นต์ ที่พูดมานี่คือชอบทุกอย่างครูชอบทุกอย่าง <laughs> กินหมดเลยและอันสุดท้ายก็คือส้มโอส้มโอมันอาจจะลูกใหญ่มั้งอาจจะส่งยากไม่รู้นะแต่ครูมองว่าเอ้ยมันก็เป็นโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่าแต่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของจีนนะคะคือเยอะมากเมื่อเทียบกับเอ่อประเทศเราแล้วเนี่ยก็ถือว่าโอเคฉันครูส่งเสริมเต็มที่ถ้า ทางผู้ผลิตเกษตรกรคนไหนมีสินค้าอะไรนะลองลงส่งมาให้ครูดูนะครูจะแบบเออช่วยอ่ะช่วยวิเคราะห์ช่วยอะไรแล้วก็ถ้าสมมุติว่าวันไหนที่ไปเจอว่ามีชาวจีนมาปรึกษาครูว่ามีส้มโอไหมมีทุเรียนไหม มีลำไยไหมครูก็จะได้บอกเลยว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีคนเขาถามมาลองดีลกันไหมเผื่อแมทชิ่งธุรกิจกันได้อันนี้ครูว่ามันเยี่ยมมากๆเลยถ้าเราจะขายของไปต่างประเทศขายของไปประเทศจีนได้นะอันนี้ครูก็ สนับสนุนเลยใครที่เข้ามาแล้วฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ให้ครูด้วยนะคะเพราะว่าถ้าคุณไม่แชร์ไว้หรือว่าคุณไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์อะไรเลยเนี่ย วันหนึ่งคุณมาหาครูอาจจะไม่เจอแล้วนะเพราะว่าไอ้ไอ้ครูที่ชื่ออะไรนะ ที่มันสอนนั่นน่ะส่งผลไม้ไปต่างประเทศอ่ะ เออจำไม่ได้แล้วโอ้ยจะไปหาหาไม่เจอฉะนั้นถ้าคุณแชร์ไว้ถ้าคุณแบบคุณเขินแล้วคุณก็แชร์ไว้ให้ที่บ้านหรือคนหรือแฟนคุณก็ได้ที่ไม่นี้แต่ถ้าคุณไม่ได้คิดอะไรมากเป็นวิทยาทานคุณก็แชร์ไว้หน้าเฟซคุณนะคะอันเนี้ยมันจะทำให้คุณกลับมาดูได้ง่ายนะคุณก็จะได้ดูว่าอ๋อเออที่ครูเขาสอนไว้เรื่องนี้นั่นเองนะคะซึ่งครูก็อยากจะบอกว่าขั้นแรกอ่ะคุณไปดีลกับ คนที่จะซื้อของให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ในว่าจะเป็นของการทำสัญญาการจ่ายเงินการที่จะส่งสินค้ากี่วันถึงแล้วใส่ตู้ ใส่ตู้เย็นไปหรือว่าจะใส่แบบไม่ต้องตู้เย็นก็ได้เพราะว่าของมันเก็บได้นานมันเป็นอ่าที่ไม่ต้องควบคุมอุณหภูมิอ่าอย่างนี้ได้หรือว่าคุณจะส่งรถยนต์ไปอ่าส่งรถก็ได้นะไม่ใช่ว่าส่งรถไม่ได้ไม่ต้องไม่ใช่เรืออย่างเดียวหรือ รถไฟก็ได้ หรือเครื่องบินก็ไวอ่าถ้าเครื่องบินเนี่ยจะไวมากนะคะ ก็คือส่งวันนี้พรุ่งนี้ก็ถึงแล้วจีนเนาะมันก็บินปิ้วแป๊บเดียว แต่ว่าต้นทุนสูงอ่าค่าใช้จ่ายสูง แล้วก็ด้วยเอกสารทุกอย่างเนี่ยเราจะต้องเตรียมให้พร้อมสำคัญที่สุดอย่าลืมไปติดต่อกรมวิชาการเกษตรเพื่อออกใบรับรองสุขภาพพืชหรือใบโตใบ phytosanitary นะคะ คือพูดไปก็ยาวอ่ะคุยอบอกกับทางกรมวิชาการเกษตรว่า ตรวจสุขภาพพืชคือเขาก็จะสุ่มตัวอย่างไปแล้วก็พบว่า ตรวจมาไม่มีโรคไม่มีศัตรูพืชเพราะประเทศที่เขาจะเอาผลไม้เราไปอ่ะเขาก็ต้องกลัวเหมือนกันว่าเฮ้ยจะเอาโรคอะไรมาติดหรือเปล่านะคะฉะนั้นเราก็ต้องควบคุมตรงนี้เนาะสำหรับใครที่มีคำถามนะคะอย่าลืมนะคะสามารถสอบถามได้ ไลน์ แอด แอท Arena หนึ่งหกแปด A R E N A Arena หนึ่งหกแปด นะคะ ก็วันนี้ก็ต้องลาไปเท่านี้ก่อนแล้วไว้มาพบกันใหม่อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดหัวใจแอดไลน์แอดไว้มีอะไรถามจะได้ถามได้เดี๋ยวครูใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะวันนี้บ๊ายบายค่ะ